ช่วงหลังท่านผู้ชมจะเห็นอารมณ์ของพรรคก้าวไกลไม่เหมือนเดิมหลังจากที่ธนาธรไปเจอทักษิณที่ฮ่องกงพอทักษิณเดินทางกลับไทยก็ไม่ยอมติดคุกหนีไปอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจธนาธรช่อไอ้สสพรรคส้มตัวตึงทั้งหลายแม่งแทบไม่แตะต้องทักษิณเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีการดำเนินการอะไรที่มีผลทางกฎหมายยังไม่นับรวมเรื่องเงินดิจิทัลความพยายามเปิดบ่อนคาสิโนเรื่องการทำ MOU 43 เสียแผ่นดิน MOU 44 เสียอาณาเขตทางทะเลแต่พรรคส้มไม่เคยค้านจนถึงล่าสุดที่ฝีแตกคลิปเสียงการพูดคุยเพื่อขายชาติระหว่างอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนพอมวลชนรักชาติรวมตัวกันชุมนุมไล่นายกที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพรรคส้มบิดเบือนให้ร้ายว่าเรียกร้องการรัฐประหารนี่ยังไม่นับเรื่องการอุ้มหายตัวอย่างลึกลับของต้าวันเฉลิมคนพรรคส้มที่ปากบอกว่าเคารพสิทธิมนุษยชนทำไมพวกมึงไม่สู้ให้ต้าวันเฉลิมหลายปีที่ผ่านมาออกมาตีปี๊บเรื่องนี้ทำไมวันนี้เรื่องอุ้มฆ่าวันเฉลิมที่เกี่ยวพันถึงนายฮวดเกี่ยวพันถึงทักษิณและฮุนเซนไอ้พวกพรรคส้มไอ้ระยำทั้งหลายถึงเงียบเป็นเป่าสากเหมือนมีส้นตีนทักษิณและฮุนเซนอุดอยู่ที่ริมฝีปากหรือข้อเท็จจริงการหายตัวไปของต้าวันเฉลิมมันไม่ตอบโจทย์ทางการเมืองแล้วมันไปพัวพันเข้าเกี่ยวกับพันธมิตรลับดีลลับก็เลยไม่อยากพูดเรื่องนี้ใช่ไหม